ผลไม้แสนสุขเปิดราคาผักไหมจ้าหลาน
ได้ฮะยาย
ไหนผักมองไม่เห็นเลยเนี่ย มาซื้อเลยจ้า
มองไม่เห็นเลยครับยาย
อ๋อต้องมาเข้าอย่างนี้เห็นอยู่ เดี๋ยวยายเอาออกให้นะหลาน ดีมากครับคุณยาย <laughs> น่าจะเอาออกตั้งนานละไหนผักเห็นแต่ผลไม้ เอาอะไรจ้าหลาย
เอาแครอทครับ
ผลไม้จ้าหลาน
อ้าวไหนบอกผักไหมจ๊ะ
นี่มีหลักฐานเนี่ยผักไหมจ้าหลานเนี่ย <laughs> ยายจะขายผลไม้หรือผัก อ่านป้ายไหมหลาน
อ่านอยู่ครับแต่ยายบอกผักไหมจ๊ะหลาน
เนี่ยยายอ่านขึ้นไปดู
ย้อนดูข้อความ
ยายพิมพ์ผิดก็บอกว่ายายพิมพ์ผิดดีโอ้ทำไมยายไม่ยอมรับอ่ะอ๋อยายลืมจ้ะสรุปเอาอะไรจ้าหลาน
เอาสตรีเบอร์ล่อ
ยายงง ยายไม่รู้จักสตรีเบอร์ล่อหรอร้านยายไม่มีหรอกหลานสวนยายมีแค่กล้วยแอปเปิลแดงแล้วก็แอปเปิลเขียวจ้ะ
เอากล้วยครับ
แล้วก็ยายบอกว่าอะ
ได้เวลาฝึกละโอเคครับจารย์
<laughs> อาจารย์มาตาม
เร็วครับยายจารย์ตามละเท่าไหร่ฮะ
จ่ายตังค์ยื่นไปเลยเท่าไหร่ไม่รู้20
ให้เลย10 บาท
มาแล้วอาจารย์รถอะไรคะอาจารย์
มาแล้วจารย์
โอ้ต้องยกดัมเบลเหรอ
รอนักเรียนปี3
อ้าวแล้วผมปีไหนเอาดัมเบลมายกบ้างดิไหนโคตรฟิตโกง